คุณพ่อ มีบ้านเล็ก หลังจากนั้นเนี่ย ก็เกิดอาการป่วย วันที่ก่อนที่คุณพ่อจะเสีย ผู้หญิงคนหนึ่งเข้ามาในบ้าน
มีผู้ชาย นั่งอยู่อย่างนี้ไม่ใช่นั่งเลยทำอะไรนะยืนเท้าอยู่อย่างเงี้ย
ยืน
ผู้ชายเลยเห็นชัดมากเลยอ่ะ
เหมือนพ่อร้องลั่นเลยแม่ก็ขึ้นมา
อืม
เหมือนเขา เอาหน้าเขาอะ อยู่ตรงหว่างขาพ่อก็จะนั่งห้อยเท้าเงี้ย
แล้วพ่อร้องอะไรร้องทำไม
ไม่รู้ร้องเพราะอะไร
ร้องแบบไหนครับ
ร้องเสียงดังเลยโอ้ยอะไรดังแบบเสียงดังเลยอะ
ผมเห็นคุณมองบริเวณ ด้านหลังช่างภาพเนี่ย
ตู้
คุณรู้สึกถึงอะไร
ก็เป็นมีหน้าคนคนหนึ่งอ่ะ
ตรงไหน
ตู้เสื้อผ้าเลยแล้วหนูก็แบบพยายามเพ่งเข้าไปก็คิดว่าเสื้อพ่อน่าอยู่ในนั้นมันก็เลยต้องการแบบแสดงตัวแสดงตนอะไรออกมา
เป็นลักษณะ
ไม่มีใครเป็นคนแพร่หรอคะ เขามีผู้หญิงคนหนึ่งแนะนำตัวกับหนูมาว่าเขามาจากแพร่ ถ้าช่วยได้ก็จะช่วยละ
มีผี มีผีน่ากลัวไหม
กูเนี่ยน่ากลัวสุดแล้วในนี้น่ะ